อ่านี่เลยเป็นไงบ้านนี่เลย บ้านนี้ที่รอคอยนะครับนี่เลย เข้าเขาดาวเข้าห้อง เอ่อล็อกเลยใช่ไหมเข้าเรือนหอ
วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร จังหวัดชายแดนภาคใต้ กองทัพภาคที่ สี่ ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ได้จัดพิธีมอบบ้านให้แก่ นายสุรชัยทองคุป ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม บ้านโคกงู ตำบลบางขุนทอง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส พิธีครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ โดยมีผู้แทนจากหลายหน่วยงาน ทั้งทหารตำรวจ ข้าราชการ และประชาชนในชุมชน เข้าร่วมเป็นเกียรติ และแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น ภายในงานได้มีการส่งมอบข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น เช่น พัดลม เตาแก๊ส ตู้ใส่ของ และเครื่องใช้ภายในบ้านอื่นๆ
ก่อนอื่น ก็
เพื่อให้ครอบครัวสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างมั่นคง
ก็คือ มันเป็นการ เปลี่ยนแปลงหรือเป็นการ
และมี
อ่า
วันนี้ได้มามีโอกาสได้
ความสุข
นอกจาก
มา
ปลื้มปิติค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
ส่งมอบบ้าน
ความซาบซึ้งใจ
ที่
และน้ำใจของผู้ให้ ถือเป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาสังคม ตามแนวทางรักกันรักกันอย่างแท้จริง
อ่านะ พี่หญิง พี่หญิงรู้สึกอย่างไรบ้างวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยโอ้โหเนี่ยมาเพิ่งงานเปิดบ้านใหม่ของเรา พูดความในใจหน่อยอ่ะนะครับถ้าพูดดีเนี่ยเดี๋ยวของมาอีกนะเออพูดดี อืมอยู่อยู่หลังนี้นานไหมครับกี่ปี
ก็สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีหลังนี้คืออยู่อยู่แบบนี้เลยที่รั่วๆแบบ
ใช่ค่ะ
นะครับเราก็ได้ทำการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นว่าจะ จัดหาเป้าหมายที่เป็นผู้ยากไร้ในพื้นที่นราธิวาสเนี่ย ที่ไหนมีความเหมาะสมนะครับก็ได้รับข้อมูลจากทางท่านนายอำเภอตากใบเนี่ยครับส่งชื่อท่าน สุรชัยมานะครับแล้วเราก็ได้มาทำการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นนะครับถือว่าครบถ้วนนะครับทางชมรมก็อนุมัติงบประมาณส่วนหนึ่งมาให้เราดำเนินการ
เอาโอเค หิวน้ำก่อน
นะครับแล้วเราก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับจากทางทีมทหารช่างนะครับซึ่งขอความอนุเคราะห์ไปทางกรมรสามพลนยก็คือชกนย ทรที่อยู่ค่ายจุฬาภรณ์นะครับอุปกรณ์ประกอบนะครับภายในบ้านซึ่งจะทำให้บ้านเนี่ยน่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็วันนี้เนี่ยได้ ให้ทุกคนได้มาชื่นชมและก็แสดงความยินดีนะครับทั้งนี้จะเสร็จสิ้นโครงการนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากชุมชนในพื้นที่นะครับตั้งแต่เราเริ่มประสานโครงการเนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขุนทองนะครับและทางท่านเจ้าอาวาสวัดโคกงูก็ได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์และก็สนับสนุนให้พวกเราเนี่ยดำเนินการโครงการนี้มานะครับแล้วก็ตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้ครับทุกอย่าง ราบรื่นเรียบร้อยเป็นอย่างดียิ่งนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย พวกเราทุกคนได้รับเกียรติจาก นะครับทาง ผบชกนยนะครับนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้กำกับเมืองนราธิวาสด้วย แล้วก็ท่านนายอำเภอ อำเภอตากใบพร้อมคณะ ซึ่งวันนี้มีตัวแทนคือท่านปลัดอาวุโสและทีมงานมาร่วมงานเรานะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขุนทองนะครับ ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นนะมาช่วยขับแทรกเตอร์ดันดินให้เลยนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยเรา กำหนดการเราบ้านๆนะครับ ไม่ได้เป็นทางการนักแล้วนะครับ ก็สั้นๆ จริงๆ อยากจะรู้ที่มาก็เลยต้องพูดนิดหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านประธาน
อ่าเอาใครเป็นตัวแทนรับดีครับอ่าเชิญรับเลยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนพี่เหรียญครับเชิญถ่ายรูปก่อนอ่า พี่เหรียญยืนถ่ายรูปเป็นเกียรติครับอ่านายกนี้โอ้โหมาไถดินได้ด้วยนะครับขอเซโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะมาชุดแรกตามนี้ก่อนนะครับยิ้มหวานๆนี่ครับ
ครับกล้องพร้อมครับเสร็จครับ
เนื่องจากว่านายสุรชัยทองคุ้มเนี่ยบ้านก็ ก็ดูทรุดโทรมนะครับฝนตกก็อยู่ไม่ได้ก็คณะคสบก็มีงบประมาณมาก็ให้เรานะครับ ทหารนาวิกโยธินนะครับก็ เรามีคติอยู่ว่าทหารนาวิกโยธินนะครับ เมื่อเหยียบฝั่งพันเหตุขับขันต้องคลี่คลายก็วันนี้ก็ นายสุรชัยทองคุปก็คลี่คลายแล้วก็ขอให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ช่วยกันประคองชีวิตคู่นะครับให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมากที่ มาช่วย เหลือ
เชิญท่านปลัดก็ได้ครับเป็นตัวแทนในการพูดความในใจหรือความรู้สึกครับวันในวันนี้กิจกรรมวันนี้ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ใจดีทุกท่านนะครับที่ เห็นถึงความทุกข์ยากของพี่น้องนะครับราษฎรในพื้นที่สามหกจังหวัดชายแดนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอตากใบของเรานะครับก็มีชาวบ้านอีกหลายท่านหลายคนที่ ยังครอบครัว บ้านเรือนยังไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็จะพิจารณาตามลำดับไปนะครับ
ฮัลโหล ผักบุงชายคลองปีมาร้องละเพลงเศร้าผักบุง ดอกเอ่ยเจิดจ้าจะรุงกระจายฟุ้งจิตใจ งามสดสวยและด้วยธรรมชาติ สังคมและอาจด้อยบทบาทใส่สะอาด สร้างสรรค์แดกทาง ฮัลเลฮัลเล ผักบุ้งดอกนี้มีความรู้ก็พอสมควร หน้าที่ของเนื้อนวลวัดดีพี่ผู้กันวนอนุบาลเด็กเล็กและเธอเอาใจใส่ ดูแลเด็กก็ยังเยาว์วัยภูมิฝักไฟ ครูอนุบาล คงแม่ไม้มาหน้าเวทีเต็มนะ ผักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีละอยู่ในใจกันนะดังดอกกุหลาบนั้น นุกก็ว่าก็จับมือนักร้องที่เอาได้ได้เอาจับมือช่วงนี้จับมือนักร้องครับเชิญ มา <laughs> ไม่มีใครอ่านจับวะ หน้าเวทีว่าจับมือ ผักบงดอกนี้ไม่เคยมีละอยู่ในใจกันนะดังดอก
นะครับขอบคุณมากชาวบ้านที่น่ารักทุกท่านครับครับ
น้อยคนละจะเห็นความดี เด็กน้อยละเธอน่ายินดีเพราะไม่มี สีสันใดๆ เพราะว่าไอ้นักร้อง
รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัด